ใครที่กำลังมองหาความคุ้มค่า ตามหาโซฟาที่อัดแน่นไปด้วยฟังก์ชัน ทนน้ำ ทนรอย และยังทำความสะอาดง่าย คงจะไม่มีรุ่นไหนที่เหมาะไปมากกว่า dizaini GOOD-MAN อีกแล้วค่ะ ขนาดมาตรฐานของโซฟารุ่นนี้มีความกว้างขวาง เป็นการออกแบบเพื่อรองรับการพักผ่อนแบบจริงจัง พนักพิงแบบ PUSH OUT ช่วยขยายพื้นที่ความสบายให้มากขึ้นไปอีก เมื่อปรับกางแบบเต็มที่แล้วเนี่ย ความสบายไม่ต่างจากนอนบนเตียงเลยค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของโซฟาเนี่ยสามารถปรับเอนนอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆค่ะ อย่างที่บอกว่าโซฟารุ่นนี้เขาอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บของ หรือคอนโซลกลางที่ซ่อนโต๊ะอเนกประสงค์เอาไว้ นอกจากนั่งพักผ่อนแล้วยังสามารถนั่งทำงานได้อีกด้วยนะคะ เป็นโซฟารุ่นที่ฟังก์ชันจัดเต็มแบบไม่เสียพื้นที่ว่างเลยค่ะ วัสดุหุ้มเป็นหนัง GT-MICROFIBER นุ่มสบายผิวแถมไม่ต้องห่วงเรื่องการเลอะเทอะอีกด้วย ทำความสะอาดง่ายแค่เช็ดก็ออกแล้วค่ะ แถมหนังแบบนี้ยังไม่อมฝุ่นเหมาะสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ เข้ามาทดลองนั่งและเยี่ยมชมสินค้าได้ที่โชว์รูม dizaini นะคะ